วันนี้ก็มาที่ตลาดบ้านถิ่นนะมาเจอแม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มาซื้อ
ยกนิ้วแบบนี้
ได้อะไรเนี่ยน้ำพริกปลาร้า
อันนี้เหลือแค่นี้
ได้กล้วย ได้ส้มโอ ได้ข้าวเกรียบ ได้ แหนม
อย่างนี้
ข้าวต้มมัด
พอกิน
กระเทียม ส้มโอ น้ำเสาวรส อันเท่าไหร่
อันนี้เอา3 ยับเข้าไป
50ขอบคุณครับ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
10 บาทจ้ะ
อะไรที่ไส้อะไร ไส้กล้วย อันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ย
ข้าวหลาม
แล้วกล้วยหวีเท่าไหร่
อันนี้5
สวัสดีครับ นี่อะไรเอ่ย
นี่มันน้อยหัวเจ้า
หัวยายก็มีนะ
อันนี้กี่บาท
10 บาทเจ้า
อันนี้อะไร เอากระจิ้มกินไหม
กินไหมไม่กินนะคะ
ไอ้ถั่วนี่เท่าไหร่ฮะ
10 บาทนะ
บาทอันนี้กี่บาท
10 บาทเมื่อไรจะรวยได้บาท ไม่
ครับผม
30นะ30 บาท
แล้ว
แต่ต้มไก่30แต่ต้มไก่ต้มปลานะ
ครับผม
3 บาท10 บาท
ต้องร้อนนะคะมีก้อน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว
แม่ค้าที่นี่น่ารักมาก